วันนี้เรามีเคล็ดลับในการทำเมนูสุดฮิตอย่างยำหอยแครงลวกมาฝากค่ะ รับรองว่าอร่อยและสะดวกกว่าแบบที่เคยทำ เพราะการทำน้ำปรุงยำแบบเดิมต้องเสียเวลาคนผสมน้ำตาลทรายให้ละลายเข้ากับส่วนผสมอื่นๆ แต่วันนี้เรามีวิธีที่ง่ายกว่า เพียงแค่ใช้น้ำเชื่อมตรามิตรผล น้ำเชื่อมสูตรเข้มข้น อร่อยเป๊ะพร้อมปรุง วิธีทำเริ่มจากน้ำปรุงยำก่อนค่ะ ใส่น้ำปลาร้าลงในภาชนะ ตามด้วยกะปิละลายน้ำ และผงชูรสนำขึ้นตั้งไฟ คนให้เข้ากันพอเดือด ปิดไฟแล้วพักไว้จนเย็น ใส่น้ำเชื่อมตรามิตรผลลงในภาชนะ ตามด้วยส่วนผสมน้ำปลาร้าที่เตรียมไว้ คนให้เข้ากัน ไม่เสียเวลาคนผสมนาน ไม่ต้องรอน้ำตาลทรายละลาย ประหยัดเวลามากเลยแหละค่ะ วิธีทำยำหอยแครงลวก เริ่มจากใส่พริกขี้หนูแดงลงในภาชนะ ตามด้วยน้ำมะนาวและน้ำปรุงยำ คนผสมให้เข้ากัน จากนั้นใส่หอยแครงลวก หอมแขกซอย มะเขือเทศเชอรี่ผ่าครึ่ง ยอดมะพร้าวลวก เม็ดกระถิน ข้าวโพดต้มฝาน ผักชีฝรั่งซอย และมะนาว เคล้าให้เข้ากัน จัดยำหอยแครงใส่ภาชนะ พร้อมเสิร์ฟค่ะ น้ำปรุงยำต้นตำรับนี้มีความเข้มข้นเงาน่ารับประทาน รสชาติไม่เค็มจัด ทำให้น้ำปลาร้าและกะปิมีกลิ่นหอมเมื่อผสมเข้าด้วยกัน ในส่วนของน้ำปรุงยำสูตรนี้เมื่อทำเสร็จแล้ว สามารถจัดเสิร์ฟได้ 8 ที่ มีต้นทุนอยู่ที่ 56 บาท เฉลี่ยต้นทุนต่อ 1 เสิร์ฟอยู่ที่ 7 บาท